ดู สวัสดีค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ ผลงานพายุเมื่อคืนนี้ อ่ะ อ๋อนี่ เรายังไม่ชำระความกันอยู่ ดูใบใบยางเลยค่ะนะคะ ขึ้นบนหลังคาเลยนะคะ ลมแรงมากค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ ลมก็แรงฝนก็แรงนะคะ โอ้ ใบยางเต็มในบ้านเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ยาวต้นไม้แม่ โอ้โห กุนเนียค่ะ โค่นเลย อือหือ ตายตายตาย เล่นน้ำไม่อยู่เล่นน้ำ เหนียว วนวน ดูสีขนเขาเลยนะคะเหมียวมันแบบสวยมากเลยค่ะนะขาวแบบ แบบจนเรืองแสงนะคะ ขาวจริงๆนะ อือหือนะคะน้ำไหลมาเป็นทางน้ำเลยค่ะ บ้านเอาเลยนะคะ ต้นนี้ยังล้มนะคะ ล้มล้มเข้ามาหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ก็ ต้นไม้หลายๆต้นก็เริ่มคืนชีพแล้วค่ะ อือหือ น้ำแรงเนี่ย กระถางต้นไม้เราเนี่ยแบบน้ำเข้าไปได้เลยนะคะ น้ำแรงมากเลยค่ะ เอฟ ซี ตายละตายละตายละ อืม เมื่อคืนนี้ก็ เราเรามาดูรอบๆบ้านเราเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ โอ้โห ถึงนู่นนะคะ น้ำไปหมดแล้วนะคะ ไปเร็วมาเร็วนะคะ ค่ะมาเร็วแล้วก็ไปเร็วพูดผิดนะคะ เดี๋ยวยังไม่ขึ้นไปดูผลงานข้างบนค่ะว่าเป็นยังไงเนาะนะคะ โอ้ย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  ก็ ก็ดีหน่อยนะคะที่บ้านมันเป็นสูงนี้เนาะนะคะ ลมพัดแรงมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะแต่ว่าต้นไม้อะไรมันก็ ร่วงลงมาเต็มค่ะ เมื่อคืนได้ยินเสียงกิ่งไม้ร่วงนะคะกิ่งยางร่วงเนาะนะคะ ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นจริงๆโอ้ร่วงเต็มที่แล้วเลยนะคะตอนนี้ ค่ะนะคะ เดี๋ยวให้ขึ้นไปดูเนาะนะคะ ว่าแอล ยัง อยู่ในชุดนอนอยู่ โอ้โหนะคะ กิ่งยางนะคะร่วงเต็มสวนยางเลยค่ะเพราะว่า เราต้อง ดูราคาทีนี้นะคะ เอาไม้มาเกาะ รู้สึกว่าวันนี้น่าจะตกอีกนะคะ เอฟ ซี ไปล้างผู้หญิงก็ดีๆค่ะว่าจึงได้เฮ้า ถ้าทีนี้มันจะ สวยไหมนะคะ วันนี้เริ่มสวยอะ โดนน้ำ โดนน้ำแล้วก็เริ่มสวยนะคะบอลเรา เริ่มแตกหน่อแตกใบแล้วเนาะนะคะ อากาศวันนี้นะคะก็ดูแล้ว น่าจะตกอีกค่ะดูสิ ตกแน่นอน ดูแล้วนะคะ สงสัยไม่เกินเที่ยงนะคะวันนี้ อ้าว เด็กน้อยก็ขี้ดื้อนะ ไปไหนไปด้วยนะคะ แม่ไปนั่งไปยืนทำคลิปก็ไปกับแม่โอ้ย เอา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  นอนกับเรานะคะเหมียว ตื่นพ่อแม่นอนพ่อแม่เอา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  ขี้ดื้อเนาะโอ้ยเออก็ไม่เคยเลี้ยงแมวเนาะ อ่า ลืมนะคะที่ดิดกว่านั้นนะคะ ผลงานค่ะผลงาน ผลงานนอนนี่นะคะ นอนนี่จะได้นอนหรือเปล่าไม่รู้นะคะวันนี้ สงสัยจะเป็นเนื้อแห้งนะคะ ไปเอามาก่อนนะคะนะคะ ก็เจอเป็นนอนนี่นะคะอยู่ตรงนี้นะคะถ้าใครมาทีหลังจะคิดว่าเป็นจอห์นฟอนนะ ไม่ใช่เด้อนะจอห์นฟอน จอห์นฟอนตั้งแต่เราเลี้ยงมาเขาจะไม่กัดข้าวของนะคะ มันจะคว่ำคืออย่างไงนอนเฝ้านะคะ แล้วก็จัดการนอนนี่เรียบร้อยอันนี้ก็ วิ่งเตลิดเปิดปืนมาแล้วนะ กัดวงกบเนาะโอ้ยจะไม่ปวดขวงนะคะ อยู่เขาก็อยู่ของเขาดีๆ เขาพยายามสูง นี่แหละนี่แหละนอนจอนฟอนนะ ไม่น่ารักเหมือนจอนฟอนเลย นั่นหมุนพ่อม นั่นนั่นนั่น ขันว่าน้ำผู้ใดกันมาน้ำมามาน้ำเฮา แบบนี้ถ้าออกมาจะคิดว่าเป็นเหมียวเมียวเนี่ยเหมียวเมียวเหมียวเมียว นะคะเดี๋ยว ก็ มุมของคุณกบนะคะก็พังเลยค่ะเดี๋ยวเรา ตัดออกนิดนึงก็ได้ค่ะตกแต่งนิดนึงเนาะ น้ำไม่มาไม่รู้เหมือนกันฝนฝนตกนะคะทำให้น้ำไม่มานะคะงงนะคะ ไม่รู้ ไฟฟ้าคือมาสั่น ว่าจะเมียไปใส่กับไปน้ำน้ำเหมียวเอ้ยนะคะ พูดตัวไหนก็ไปไปไปด้วยนะคะเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะคะ เพื่อนเพื่อน นะคะก็ อัปเดตเช้าๆค่ะนะคะ ฝนตก พายุเข้าเนาะนะคะ บ้านเละเลยค่ะบ้านก็เละนะคะลม ยังไม่เคลียร์นะคะตอนนี้ก็ตื่นขึ้นมามีแต่ใบไม้เต็มในบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บกวาดแล้วค่ะทีนี้ อันดับแรกก็มาเคลียร์จนนอนนี่ก่อน ไปแล้วนะนอนนี่ ลืมแซ่ไปแล้วนะคะ วันนั้นก็กัดรองเท้าน้องมุกตา แล้วเราเก็บไว้ในกล่องนี้เข้าไปกัดนะคะดูสิ เนี่ย อันนี้รู้สึกเป็นนอนนี่เนี่ยอ๋อรู้สึกเป็นอ่ะเหมียวเหมียวเนี่ยฮะหลักฐานหลักฐาน เออเนี่ยหลักฐานเต็มๆเลยนะคะตอนนี้นะคะ คาปากเลยค่ะตอนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตเคลียร์บ้านก่อนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ